สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางครับคือโหรวิศวะพารวย ก็ขอความกรุณาทุกท่านกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์และกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ช่องโหรวิศวะพารวยจะเน้นย้ำเกี่ยวกับตัวเลขมงคล ท่านใดที่จะสนใจลุยเลยครับ ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงาม ส่วนช่องดวงมงคลชีวิตเน้นเกี่ยวกับการสอนนะครับ เงินทองยังพอให้กันได้นะครับ ใช้ไปก็หมด แต่ความรู้เนี่ยจะติดตัวคุณยันวันตายชั่วกับชั่วการ บางครั้งโหราศาสตร์ยังบอกเลยว่า ในองค์ความรู้บางอย่างอะติดตัวคุณไปพบต่อไปได้เช่นกัน หนึ่งในนั้นก็คือความรู้ที่สร้างสมบารมีของคุณนั่นเองนะครับ โหราศาสตร์ที่เกี่ยวกับการแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตา ข้อที่ยากที่สุดคือการแก้ที่นิสัยนะครับ เพราะอะไรมันคือตัวคุณ ถ้าเกิดคุณตื่นสายก็ตื่นเช้า ถ้าเกิดคุณขยันน้อยก็ลุกขึ้นมาขยันให้มากขึ้น เมื่อเราขยันมากแล้ว เอ๊ะ มันทำไมไม่สำเร็จสักทีนะครับ ทำไมอ่ะ ลองย้ายที่ครับ ลองย้ายถิ่นฐาน เนี่ยครับ คือหัวใจหลักของคนจีน อยู่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วไม่เจริญ ย้ายเถอะ เจริญแน่นอนครับ ทุกราย แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านเกิดเมืองนอนน่ะ เราอ่ะ สุขกายสบายใจดี แสนจะดีแล้วถามเลยว่าคุณจะไปตายดาบหน้าไหม ไม่มีหรอกครับ เชื่อผมไม่มีประเภทนั้นหรอกนะครับ ยกเว้นดาวบางดวง มีข้อยกเว้น คนไหนที่เป็นดาวราหู อันเนี้ยอาจจะแหมลองไปลองดูหน่อยที่เขาว่าเขาว่าสิบปากว่าไม่เท่าแต่เห็น อันเนี้ยมีดาวดวงเดียวที่นิสัยไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ข้อสองคือการสวมแหวน ข้อสามคือการแก้หัวคอบาไหล่จรดปลายเท้าที่เราจะมาเรียนรู้กัน ข้อสี่ข้อห้าเป็นการแก้ชัยภูมิและฮวงจุ้ย ข้อหกข้อเจ็ดคือแซกีและฮวงซุย อันนั้นเป็นศาสตร์ของคนจีน ดังนั้นเรามาดูกันครับ ดวงครูดวงที่สี่ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องช่องสุภะนะครับ จะเรียกช่องก็ได้ เรียกภพได้ เรียกตำแหน่งได้ เรือนก็ได้นะครับ สุภะแปลว่าอะไร ที่พึ่ง ความเจริญ บิดา ความคิด คนอุปถัมภ์ ช่องสุภะนะครับ แน่ๆคือความคิดแหละ ถามว่า คิดแล้วไม่ลงมือทำผิดไหม ไม่ผิดครับ เชื่อผม แต่ผิดในเรื่องโลกจิตวิญญาณนะครับ ท่านสุวรรณสุวรรณจะจดบันทึกไว้แล้วใครคิดไม่ดีใครคิดดีท่านก็จดบันทึกคิดไม่ดีจดบันทึกดังนั้นน่ะในโลกจิตวิญญาณมีผลแต่ในโลกของ ธรรมชาติ นะครับสิ่งที่ ตาเห็นรูปไม่เกิดผล นะครับ เราก็มาลุยกันครับ กฎข้อแรก ดาวประจำตัว เราต้องหา หาจากไหนหาจากลัคนานะครับ ทับไม่มีต้องไปดูเล็งเป็นกฎนะเล็งไม่มีแหละไปดูโยกหน้าโยกหน้าไม่มีดูโยกหลังแต่ถ้าเกิดเจอเล็งแล้วหยุดไม่ต้องไปหาต่อ นะครับดังนั้น เราได้ดาวประจำตัวเขาเป็นดาว โลกจิตวิญญาณหรือดาวเทวดา นะครับส่วนดาวคนมีอะไรบ้าง นะครับเราต้องแยกนะเพราะ แก้แต่ละจุดหัวคอบาไหลไม่เหมือนกันดังนั้นดาวคนมีดาวอาทิตย์เลขหนึ่งดาวจันทร์เลขสองดาวอังคารเลขสาม ดาวพุธเลขสี่ดาวศุกร์เลขหกดาวเสาร์เลขเจ็ดส่วนกึ่งคนกึ่งเทวดาคือพฤหัสและดาวราหูเลขแปดส่วนดาวเทวดาจ๋าเลยครับก็คือดาวมฤตยูและดาวพระเกตเลขเก้านะครับเช่นเคยมีน้องๆถามว่าอาจารย์ถ้าเกิดผูกดวงแล้วผมเป็นดาวมฤตยูกับดาวอาทิตย์รวมกันผมเป็นดาวเทวดาหรือดาวคนเป็นเทวดาเลยครับ นะครับเหมือนเหมือนดวงเนี้ยต่อให้เป็นสีแดงมา เป็นเทวดาเลยไม่มีข้อยกเว้นนะครับ กับบางคนบอกว่าอาจารย์ดาวผมนะมีทั้งหนึ่งทั้งสองทั้งสามทั้งสี่ แล้วมีดาวเกตหรือดาวมฤตยูดวงใดดวงหนึ่งน่ะอันนี้ก็เป็นเทวดาเลยครับไม่มีข้อยกเว้น ส่วนใครบางคน ที่เป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่ และมีเลข ห้าหรือแปดเข้ามาเกี่ยวข้องอันเนี้ยสิทธิ์ของคุณจะเดินเลยครับคุณจะเป็นเทวดาก็ได้จะเป็นคนก็ได้อันเนี้ยยากไหมยากเวลาดูดวงผมจะถามว่าคุณเลือกข้างยัง นะครับเลือกถ้าเลือกข้างแล้วก็ลุยเลยนะถ้ายังไม่เลือกรอเลือกหรือว่าจะเลือกเองนะครับถ้าเลือกเองก็จุดธูปจุดเทียนบอกเทวดาทวยเทพสิบหกชั้นฟ้าเลยแต่ถ้าเกิดให้เทวดาเลือกอ่ะเขาจะให้คุณเกือบตายเสมอนะครับนะครับเกือบตายแล้วนะครับเกิดอุบัติเหตุแล้วนอนไม่ฟื้นแล้วอารมณ์แบบนั้นอันนั้นให้เทวดาเลือกให้นะมาเรียนรู้กันดังนั้น เราจะมาแก้ช่องอะไรเสริมเติมแต่งในช่องสุภะ นะครับเราก็นับว่าช่องสุภะอยู่ที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอยู่ช่องเก้านะนะครับเราก็มาดูว่ามีเลขอะไรอยู่นะครับมีเลขห้าแล้วช่องสุภะเขานะครับราศี พิจิกนะอยู่ตรงไหนเอ่ยลิ้นปี นะครับ กับแผ่นหลัง ลิ้นปีคืออะไรเอาวิธีวัดนะครับลิ้นปี มีอยู่ด้วยกันง่ายๆอยู่สองวิธีการหนึ่ง คือคุณเอานิ้วโป้ง นะครับแตะที่ใต้ราวนม แล้วนมใครก็ได้ครับ <laughs> นมเรานะไม่ใช่นมคนอื่นนะครับไม่ใช่นมใครก็ได้นมเรานะครับนิ้วโป้งแปะแล้วเอานิ้วก้อยครับมาแปะที่ สะดือนะครับสมมติว่าแปะแบบเนี้ยวัดคืบอ่ะวัดคืบคนสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัดคืบตรงอุ้งมือกลางอะครับอุ้งมือกลางอ่ะ คือลิ้นปี่ ง่ายไหม ง่ายเนาะ วิธีที่สองครับคุณลองกั้นหายใจนานๆหน่อยครับกั้นเลย แล้วจะมีปานหนึ่งอ่ะเกิดขึ้นตรงนี้ครับมันจะเต้นตึบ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 คนนั่งสมาธิจะรู้นะครับแต่เราทำได้เราก็กั้นหายใจอ่ะไม่ใช่กั้นจนตายนะไม่ใช่นะกั้นพอรู้ก็พอถ้าตึบตึบตึบนั่นแหละคือลิ้นปี่ของคุณ จุดสำคัญสุดของกายาของคุณนั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าจุดไหนแล้วเราก็มาดูครับพฤหัสเลขห้านะครับค่ากลางเขาคืออะไรเราก็ไปหาคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลอันนี้เสริมนะ เลขหนึ่งเลขสองและก็เลขสามดังนั้นเมื่อเราได้ค่ากลางแล้วนะครับเราก็มาดู เลขหนึ่งเลขสองและเลขสาม ในมณฑลจักรวาลหรือในจักรราศีอะ อะไรเสียบ้างอะไรดีบ้างอังคารเสีย จันทร์เสียเหลืออาทิตย์เลขหนึ่งครับดังนั้นได้ดวงเดียวคือเลขหนึ่งดังนั้นเราก็เอาเลขหนึ่งครับมาแขวนบริเวณไหน ลิ้นปี่แผ่นหลังนะครับสักได้ไหมอาจารย์สักก็ได้ครับแผ่นหลังเนี่ยคุณจะสักอะไรก็ตามดังนั้นคนที่สักแล้วบ้า คือ รู้ว่าตัวเอง เอ่อไม่รู้เนาะเขาถึงไปสักเนาะรู้ว่าพฤหัสตำแหน่งนี้แต่ไปสักคู่ศัตรูครับมีอะไรบ้างคู่ศัตรู ในนี้เลยมีเลขเจ็ด มีเลขหก เนี่ยครับคือคู่ศัตรู มีเลขห้ามีเลขเอ่อขออภัยมีเลขเอ่อมีเลขเจ็ดและเลขหกเนี่ยไปสัก ทำไมไม่มีคนอุปถัมภ์เลยเมื่อก่อนมีเยอะแยะมากมายพอไปสักปุ๊บเป็นเรื่องเลยครับเมินไปสักความหมายของดาวศุกร์และดาวเสาร์นี่ครับเวลาสักคุณต้องพิถีพิถันนะ ดังนั้นเรามาดูนะครับ มีเลขหนึ่งดวงเดียวเนาะดังนั้น สูงกว่าสะดือขึ้นมา อะไรก็ได้คุณจะใช้สร้อยสังวาลก็ได้ไปแขวนคุณจะเกี่ยวอ่ะขออภัยนะ นะครับคุณจะใช้อะไรได้บ้าง สะดือตรงนี้คุณถือว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วกันคุณจะยกทรงนี่คุณจะเกี่ยวขอบยกทรงมาเกาะตรงนี้ก็ได้หรือคุณจะหาเชือกเส้นหนึ่งมารัดตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมหนังจีนสมัยก่อนที่เขาหนังจีนที่เขาแบบรัดแค่หน้าอกตรงเนี้ย คุณหาวิธีกับคนสมัยก่อนเขาจะใช้สร้อยสังวาลครับ นะครับหนังจากจากวงบนเห็นไหมเขาแขวนกันเราก็มาแขวน ด้านหน้าด้านหลังได้หมดครับเขาจะแขวนบริเวณเนี้ยหาเพชรนิลจินดามาแขวนดังนั้นเรามาดูครับดาวอาทิตย์มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือ ได้หมดเลยนะครับ พลอยสีแดงทับทิมเพชรคริสตัล ป้ายชื่อแต่คุณต้องสวดนะ ผ้าทิศ ผ้าแดงผ้าอารวกษะ มังกร มด นกอินทรีได้หมดนะครับถ้าเกิดคุณหาได้แต่ที่นิยมเขาชอบนิยมที่เพชรนินจินดาเสียก่อนเพราะเทวดาเขาจะมี รังสีของเขานะครับเขาจะมองเห็นน่ะเหมือนผมตาบอดสีอ่ะผมไม่เห็นสีนี้ผมเห็นสีนี้ นะครับเขาก็จะเป็นรูปลักษณ์ของเขาส่วนอะไรที่เป็นความหมายเขานิยมเอา เอ่อ วัตถุครับเขานิยมไปแก้ชัยภูมิหรือฮวงจุ้ยนะครับเห็นไหมหนัง จีนนะครับฮ่องเต้ข้างหลังเนี่ยบางท่านเป็นมังกรเป็นสิงโตเป็นเสือโคร่งเป็นเสือดาวเป็นเต่ามังกรเป็นปลามังกรเห็นไหมดวงเขาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่บอกโอ้อาจารย์คนนี้นะพอเขานะเอามังกรนะมาไว้หน้าบ้านรวยนั่นคือเขาไม่ใช่เรา เราต้องรู้ว่าเราเป็นใครเสียก่อนมันเหมาะกับสิงโตหรือเหมาะกับเต่ามังกรหรือเหมาะกับปลามังกรหรือเหมาะกับกิเลน เห็นไหมครับดังนั้น ใครล่ะเป็นคนพิสูจน์ที่ดีที่สุดก็คือคุณคุณสามารถทำได้นั่นเองนะครับก็ขอ ความกรุณาทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ